หนูนะเฟมีเก่ง แล้วให้ย่าเอาช้อนไหนตักแล้วลูก ให้ย่าเอาช้อนไหนตัก มาให้ย่าคันหนึ่งอันไหนให้ย่า อันนี้ให้ย่าอ้าวไม่ให้ ไม่ให้หรอ แล้วหนูจะหม่ำได้ยังไงอ่ะไม่ให้ย่าแทงๆ พูดรู้เรื่องเนี่ยอ่ะย่าป้อน อ้าม ตบมือตบมือ พูดรู้เรื่องบางทีก็ไม่รู้เรื่อง ย่าแทงก่อนให้ย่าแทงก่อน แทง ให้ย่าคันหนึ่งให้ย่าคันไหน ให้คันไหนช้อนคันไหนย่า ให้ย่าคันหนึ่ง ไม่งั้นย่าป้อนหนูไม่ได้นะเนี่ยมันแข็ง อ่ะ มาขอหนึ่งคันขอย่าหนึ่งคัน คันไหนให้ย่า ช้อนคันไหนให้ย่า คันนี้นะ เราจะได้ตักให้หนู หนูป้อนเอง